อ่ะโอเคก็สวัสดีสายป่านทุกท่านค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของ Luna 789 Channel ทุกคน วันนี้มาเจอกันในเกมทับจีเอาสิวะเอาสิวะใส่มา 3,000 วันนี้มีอะไรให้เล่นหนุกๆนะ ถ้า 3,000 นี้แล้วอ่ะวันนี้ลูน่าแตกหมื่นขึ้นนะแตกหมื่นขึ้นภายใน15 นาทีนะ15 นาทีทุกคนอ่ะลูน่าก็จะลั่นซองนะสำหรับคนที่ทักเข้ามาหาลูน่าเนาะทันเนาะลั่น20ซองอ่ะหรือมากกว่านั้นเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าลูน่าจะแตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มจับเวลาอ่ะเริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มแล้วนะเริ่มจับเวลาแล้วอ่ะโอเคนะมาเริ่ม กันเลยจ้า เบ็ดบาทอะ <laughs> เบ็ดบาทจะแตกได้ไหมอะจะถึงหมื่นไหมทุกคนเอ้ยเอ้ย สวยนะคะเปิดมาก็ฟีเจอร์วายลงมาเลยค่ะ แบบนี้เราน่าจะแบบ ได้กันอยู่อะทุกคน มา ไม่รอช้าทุกคนขอไป bet 10เหอะ bet บาทนี่ทุกคนอดกันแน่เลยอุ้ยสวยค่ะ แถวแรกขอหน่อยนั่นแหละสวย ไหลอยู่ไหลอยู่มาดีทุกคนไม่ยากดูทรงแล้วไม่ยาก ขอสัก10หมุนนะคะ10หมุน ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมมาเจอกันครั้งแรกเนาะกดติดตามเปิดกระดิ่งกันไว้เนาะจะได้เจอกันทุกวันนะคะ ไอ้15 นาทีตอนนี้1 นาทีเองทุกคน1 นาทีเองเหลืออีกเยอะเนาะ ที่ใส่มาจะหมดก่อนหรือเปล่า <laughs> ขึ้นมาเบ็ดเยียทุกคน เอ้ยเอาใจช่วยหน่อยเอาใจคนดูมาช่วยนะเนี่ย อย่างไงอะ30หมุนทุกคนเบ็ดยี่ หรือจะหมดก่อนเนี่ยเหลือ 2,000 กว่า <laughs> เอ้ยตอนแรกยังมาดีอยู่เลยเปิดมาสวยอยู่เลยยังไงคะเนี่ย เอ้ย อุ้ยหมดไปแล้วพันหมดไปแล้วพันทุกคน โอ้ โห ขอเบ็ด30ฟรีเกมมาก็ยังดีอะเนี่ย ไปค่ะ30หมุน เฮ้ยเอาใจคนดูมาช่วยหน่อยมาหน่อย อะไรของมันเนี่ย bet 30ยังไงวะเฮ้ยทุกคนนี่2 นาทีเองว่ะไวมากเอ้ยฟีเจอร์ไวมาหน่อยมาหน่อย สวยค่ะไหลให้ต่อหน่อย นั่นแหละอุ้ยดอกใหญ่ด้วยเมื่อกี้ คูณ4แล้วคน คูณ5คูณ8คูณ9โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน3 นาที3 นาที <laughs> super mega 1,100ไปต่อ มีเวลาแล้วแบบก็ลุ้นเดียทุกคน <laughs> ลุ้นจะหมดเลยลุ้นจะได้เฮ้ย ขออีก10หมุนขออีก10หมุน อะไร10หมุนไม่ให้กันเลย <laughs> 10หมุนไม่ให้เลยว่ะเพื่อนๆเฮ้ย ทั้งหมดคืออะไรอะ ดูน่าเจ็บ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขยับไปดูเบส40หน่อย ไอ้10หมุนเนี้ย เอาฟีเจอร์ขอหน่อยขอหน่อยคูณให้หน่อยคูณให้สะใจหน่อย คูณ3จัดไปค่ะคูณ4ยังได้ด้วย นั่นแหละ ตัวหนักมาหน่อยตัวหนัก นั่นแหละวาย โอ้ยได้ขึ้นมาอีก4 นาทีว่ะทุกคน4 นาทีแล้วนะคะ เอ้ย824วิ่งเหงื่อออกเลยตื่นเต้น <laughs> จะหมดหรือเปล่าปกติไม่เล่นเบ็ดเยอะขนาดนี้เนาะ เอ้ยเอ้ย มาเบ็ด50เบ็ด50อยากได้ก็ต้องอย่างนี้แหละต้องเพิ่มเบ็ด ไวด้วยนะไวด้วยนะถ้าดูดไวนะ2 ที 100เอ้ยเอ้ยอ่ะแล้วฟีเจอร์ไวมาให้กันหน่อยมาให้กันหน่อย คูณ5สวยทุกคน เท่าไหร่วะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เท่ากับยอดรวมลูน่าต้องได้ 13,000 ขึ้นภายใน15 นาทีนะทุกคน5 นาที5 นาทีกว่าแล้ว สวย นี่ต้องเพิ่ม bet อย่างเดียวเลยใช่ป่ะทุกคนเอาไง ได้วะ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 สวยสวยทับจีสวย 3,700 ขึ้น bet ดีไหม ตื่นเต้นอะ เอาไงทุกคน ขออีก10หมุนขอดูอีก10หมุนเนาะเมื่อกี้มันไหลอะ bet 50มาหน่อยมาหน่อย ใจคนดูมาช่วยเนี่ย ฟรีเกมก็ไม่มาเว้ยมาไม่มาให้กันอะ มาทำไม2มา3เนาะฟรีเกม แค่ อะไรของมันวะเงียบแล้ว แค่ คน6 นาที ยังไงคะเนี่ย โอ้ย สู้อีก10หมุนไปค่ะ กลับมาเท่าเดิมเนาะ ใจร้ายอ่ะ ไหวมาก โอ้ย ไหวไหมเนี่ยลูน่าไหวไหมช่วงเวลานี้มันให้ไหมเนี่ย ทุกคนยังไงคะ6 นาที7 นาที ครึ่งทางครึ่งทางแล้วว่ะ ยอดก็เหลือครึ่งเวลาก็เหลือครึ่งค่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว โหดว่ะโหดว่ะ โหดว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยเอ้ยขอหน่อยเถอะ นี่มัน bet 50นะ มาสวยๆเถอะ นั่นแหละสวยคูณ2คูณ3มาหน่อย จัดไปดิอีเสีย80แค่ คูณ6อะทุกคนคูณ7ยังจัดให้อีก300อุ้ยยังได้ต่อ คูณ9เข้าไปแหละยังไงอะคูณ10มา คูณ11ให้เห็นว่ะ ขึ้นมาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวก็ดูลงไปอีกอ่ะ <laughs> จะ8 นาทีแล้วทุกคนจะ8 นาทีแล้วเอายังไงอะตื่นเต้นจังเลยทุกคน โอ้ยเนาะ เพิ่ม bet ดีไหม <laughs> โอ้ย ซ่าไป bet 70เอาสิวะ หมุนทิ้งเนี่ยเอ้ยไม่อยากให้หมุนทิ้งนะมาให้หน่อย สาดไปค่ะสาดไปค่ะ นั่นแหละสวย สะใจ ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาที่ลูน่าเล่นเนาะไปดูใต้เม้นต์ของลูน่านะคะทุกคน ไม่กักเวลากันนะคะ แต่ตอนเนี้ย เฮ้ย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 ปังว่ะปังว่ะทุกคนปังอยู่8 นาทีกว่า ทุกคน ขึ้นว่ะ เอ้ยเอ้ยสะใจสะใจยังไงคะ แค่ ยังสวย ยังสวยค่ะเพื่อนๆดูไหลกันไปเลยเนาะ <laughs> สวยค่ะ9 นาทีเวลาดีด้วยโอ้ย9 นาที อ่ะ โอเคแล้วอะ เลิศอะ โอ้ยจบไปที่9อ่ะออกไปกดออกอีก9 นาทีกว่าเนาะทุกคน ก็ปังนะโอเคนะเดี๋ยวเหลือเศษเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยค่ะทุกคนขอหน่อย ขอต่อหน่อย ลั่นไปนะคะรอบนี้ลั่นไปค่ะ10 ไอ้20 ซองกันเลยทุกคนรีบนะคะชาร์จตัด10เหมือนเดิมค่ะ มาให้หน่อยมาให้หน่อยอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นพี่ไม่เข้าค่ะไม่เข้า เอ้ยเอ้ยแก พอดอกใหญ่มาแล้วก็จอดนิ่งเลยค่ะทุกคน ต้องไปเอาออกหรือเปล่าสวยค่ะคูณ2ไม่ให้แล้วอะ เอามาเอามันลุ้นอีกรอบค่ะ สวยค่ะคูณ2ให้หน่อยมาให้หน่อย นั่นอะไรอย่างงาม เฮ้ย ไม่ไหลไม่ไหลไปถึงเมื่อกี้อะโหไกลไหลไปไกลมากอย่างสวยอะทุกคน นั่นแหละค่ะสวยอะนั่นแหละค่ะอุ้ยสัดใจอะทุกคน297มา10 หมุนนี้นะ10 หมุนนี้เดี๋ยวดูน่าจะ ไปเอาออกแล้วนะคะว่าจะไปได้ไกลถึงไหนเนาะ หลังจากได้แล้วมันก็ เริ่มจะดูนะ ไหลไหลลูน่าไหลอีกแล้วค่ะ <laughs> ติดลมค่ะเพื่อนๆ อ้าวโอเค ให้เดาออกนะคะทุกคน โอเคนะแปลว่าคอนเทนต์นี้ก็สำเร็จนะทุกคนลั่นกันไป22เนาะรีบกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของลูน่านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย